ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวเออตัวอะไรไม่รู้นะครับผมไม่เคยดูเมะเรื่องนี้นะครับอ่ะโอเคมาตัวนี้จะมี passive อยู่ก็คือเกจซ้ายมือนะครับตรงนี้ตรงนี้คือถ้าเกจมันเต็มเนี่ยมันจะไปส่งผลกับ skill ของเราแล้วก็ awake ของเรานะคือ awake ตัวเนี้ยมันมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกคือเกจไม่เต็มส่วนแบบที่สองก็คือเกจเต็มนะครับวิธีการเก็บเกจก็ให้เราทำ damage ไปเรื่อยๆนะฮะ เอ็ม วัน หรือว่าใช้ skill ก็ได้นะเกจมันก็จะขึ้นไปทีละนิดทีละนิดนะครับอ่ะ skill ติดตัวเขาก็มีประมาณนี้นะครับส่วน เอ็ม วัน กับ Animation Block เนี่ยเหมือนกับตัวทั่วไปเลยนะครับต่อมาจะเป็น skill นะครับ skill แรก จะเป็นการใช้เกสึกะเทนโชนะครับเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเอ่อสีหิมะเออ skill หนึ่งเนี่ยกาแตกนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยใช้ได้สองแบบนะฮะแบบแรกคือการกดสองเฉยๆนะถ้ากดสองเฉยๆมันจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ไม่ทำ damage นะแต่จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติด stun นะครับแล้วเราก็จะได้เกจสีฟ้ามาด้วยนะครับนี่ต่อ combo ได้ด้วยนะท่านี้ส่วนแบบที่สองนะครับแบบที่สองมันมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างนะฮะอย่างแรกเลยคือเกจสีฟ้าเราจะต้องมีประมาณสี่ขีดขึ้นไปเลยนะครับส่วนอย่างที่สองก็คือคู่ต่อสู้เนี่ยเลือดจะต้องแบบเหลือประมาณใกล้ๆตายอะไรเงี้ยประมาณยี่สิบขึ้นมั้งครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วนะครับพอเลือดเขาเหลือประมาณนี้แล้วเกจสีฟ้าเรามีสี่ขีดแล้วนะครับเราก็สามารถกดสองได้เลยนะครับโอเคมันต้องน้อยกว่านี้ นี่ มันจะเปลี่ยนจากการเคาน์เตอร์เป็นการเอ่อกินแทนนะแต่ท่านี้มันแลกเกจนะเกจสีฟ้าคือเราหายไปเยอะมากนะครับเพราะงั้นจริงๆไม่แนะนำให้ใช้หรอกไอ้เหี้ยต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามจะเป็นการฟันขึ้นดาบออกไปข้างหน้าอย่างนี้นะฮะทำ damage hit ละ สองจุดห้า แล้วก็ฮิตละหนึ่งตามมาอีกทีนะครับ damage เท่าไหร่กูไม่รู้อ่ะเหี้ยมันขี้เกียจนับไอ้สัส skill สามถ้าฟันโดนคู่ต่อสู้มันจะติดน้ำแข็งด้วยนะคือต่อ combo ได้นั่นแหละไอ้เหี้ย skill สามบล็อกไม่ได้นะครับต่อมา skill ที่สี่นะครับ skill ที่สี่จะเป็น skill เพิ่มเกจนะครับซึ่งมันใช้ได้สองรูปแบบนะรูปแบบแรกคือเกจสีฟ้ายังไม่เต็มนะครับส่วนรูปแบบที่สองก็คือเราต้องให้เกจสีฟ้าเต็มก่อนนะฮะอ่ะกด skill สี่นะครับ กดสี่มันก็จะเป็นการพูดอะไรก็ไม่รู้นะผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะผมไม่ get นะเหี้ย เนี่ยมันก็จะเพิ่มเกจมาอย่างนี้นะครับทางซ้ายมือเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เพิ่มเกจสีแดงด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราไล่เต็มนะ เนี่ยเพิ่มมาประมาณนี้นะครับ skill สี่โดนขัดได้นะครับแต่ว่าเราเองก็สามารถ cancel ได้เหมือนกันนะคือกดสี่แล้วกดคลิกซ้ายนะครับจะเป็นการ cancel เนาะซึ่งตอน cancel มันก็ยังให้เกจมาอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะให้น้อยกว่าตอนไล่เต็มนะครับโอเค skill แบบปกติก็มีประมาณนี้นะฮะต่อมาจะเป็น skill ตอนที่เกจสีฟ้าเนี่ยเต็มนะครับ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติดน้ำแข็งด้วยนะตอนที่ฟันไปข้างหน้า แต่ว่าต้องกะระยะให้ดีนะคือระยะมันประมาณนี้อ่ะ เนี่ยติดน้ำแข็งนะครับ ติดน้ำแข็งนะแต่ถ้าไกลเกินมันไม่ติดนะครับ เนี่ยถ้าไกลเกินมันจะไม่ติดนะมันจะ knockback แทนนะครับ การแตกเหมือนเดิมนะท่าหนึ่ง skill ที่สองกับ skill ที่สามอันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับส่วน skill ที่สี่อันนี้มันจะเปลี่ยนให้ heal เลือดเราแทนนะครับ เนี่ยฮิวมาโอ้โหเยอะมากเลยนะถ้ามึงได้เต็มไหมอ่ะเกียร์ล่างปกติก็มีประมาณนี้นะครับต่อมาจะเป็น Awake นะเดี๋ยว Awake เนี่ยผมขอรีวิวแบบปกติก่อนนะครับแล้วค่อยมาดูตอนที่เกจสีฟ้าเต็มเนาะ เอาไว้แบบแรกจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้แบบเกรดสีฟ้าไม่เต็มนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เอ็ม วัน จะเป็น เอ็ม วัน คล้ายๆใช้ดาบนะครับ แต่คือมันมันก็ใช้ดาบแหละ แต่แค่มันขาวผมมองไม่เห็นเนี่ย มันเป็นดาบออร่าอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อย สี่จุดหนึ่ง เหมือนตัวทั่วไปเลยนะครับ แอนิเมชันการบล็อกจะเป็นคล้ายๆของโคโจนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไม่มี passive นะครับ ส่วน skill นะครับ skill แรกนะ skill แรกจะเป็นการใช้เกสกะเทนโชเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่แค่ว่ามันจะทำให้คนต่อสู้เนี่ยติดน้ำแข็งทันทีเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ ท่าแรกก็กัดแตกเหมือนเดิมนะครับ ต่อมา skill ที่สองนะครับ skill ที่สองจะเป็นการเอ่อใช้อะไรก็ไม่รู้ออกไปข้างหน้านะฮะ damage ก็โอ้ค่อนข้างแรงนะ โดนทีเดียวก็ครึ่งหลอดเลยไอ้เหี้ยแต่ว่าท่าสองมันบล็อกได้นะครับ ต่อมา skill ที่สามนะครับ skill ที่สามใช้ได้สองแบบนะครับ แบบแรกจะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ วิธีการใช้ก็คือกดสามเฉยๆเลยนะครับ นี่มันจะเคาน์เตอร์อย่างนี้นะครับ ติดน้ำแข็งนะเคาน์เตอร์ต่อ combo ได้นะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับคือเรากด spacebar ค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็กด skill สามเนาะ มันจะเป็นการใช้ไอ้น้ำแข็งแช่แข็งคู่ต่อสู้นะครับ ต่อ combo ได้นะครับ skill สามแบบพ่นไอ้น้ำแข็งเนี่ยบล็อกได้นะ ส่วนเคาน์เตอร์นี่น่าจะกาดแตกนะ ต่อมา skill สุดท้ายนะครับ skill ที่สี่ skill ที่สี่จะเป็นการฟันดาบใส่คู่ต่อสู้อย่างที่เห็นเลยนะฮะ คือฟันปุ๊บมันก็จะผลักคู่ต่อสู้ออกไปนะครับ ซึ่งท่าชื่อนี่ damage ค่อนข้างแรงนะ โดนทีนึงก็เกือบตายเลยนะคนโดน แถม skill มันจะเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับ เอ โอ อี วงโคตรกว้างเลยนะไอ้เหี้ย แต่คนที่ไม่ได้โดนฟันจังๆ damage มันไม่ได้แรงเท่าคนที่โดนฟันจังๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับคือ skill สี่มันเป็นท่าล็อกเป้านะครับ คือกดแล้วมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยขยับไม่ได้นะครับ แถม skill มันยังกาแตกด้วยนะฮะ เนี่ย มันบังคับโดนเลยอะท่านี้ แต่ว่าคนที่โดน damage รอบข้างคือบล็อกได้นะครับ โอเค skill ร่างโหมดปกติก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็น skill ร่างโหมดตอนเกรดสีฟ้าเต็มนะครับ แอนิเมชันแปลงร่างเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เอ็ม วัน ก็เหมือนเดิมฮะ แต่ว่า damage จะแรงขึ้นนะครับ จาก สี่จุดหนึ่ง เป็น ห้าจุดสอง แทนนะฮะ บล็อกก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน passive อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหรือเปล่านะ แต่ไม่น่าจะมีนะครับ ส่วน skill นะครับ skill แรก เหมือนเดิมเลยนะครับ คือเป็นผ่าออกไปอย่างนี้ damage แรงขึ้นนะครับ ปกติมัน ยี่สิบ damage เนาะ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า damage แทนนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองก็เออเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ damage อาจจะแรงขึ้นมั้งผมผมไม่รู้นะครับ มันก็เหมือนเดิมอะบล็อกได้เหมือนเดิมนะท่าสอง อ่ะประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเป็นท่าสามนะครับ ท่าสามก็เหมือนเดิมนะครับ เคาน์เตอร์เหมือนเดิม ปึ๊บแบบนี้ damage อาจจะแรงขึ้นมั้งผมไม่รู้นะฮะ กระโดดใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ skill ที่สี่เกรดสีฟ้าเต็มหลอดมัน one shot คู่ต่อสู้นะครับ คือมันบังคับตายอะไอ้ท่าเนี้ย เนี่ยโดนแล้วตายห่าเลยนะครับไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัสโอเค skill ตัวใหม่ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอันไหนผมพลาดก็เม้นบอกได้นะครับ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ bye
อย่าลืมใช้บริการสตาร์บัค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  อย่าลืมใช้บริการสตาร์บัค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  อย่าลืมใช้บริการสตาร์บัคอย่าลืมใช้บริการสตาร์บัคนะครับ